สวัสดีค่ะพี่น้อง ปอกสับปะรดจ้ะ ปอกได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เอามีดคัตเตอร์ปอกจ้ะพี่น้อง มีดเข้าดีๆ ปอกสับปะรดฉ่ำๆ พ่อค้าบอกว่าสับปะรดหวานดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งมันสิหวานบ่ จะหวานเหมือนพ่อค้าพูดไหม เอามีดสองคมมาหน่อยช่างใหญ่ เด้ในกะละมังนะ ฝานมะละกอ ช่างใหญ่ฝานมะละกอ เอาตาออกให้เบิดจ้ะพี่น้อง จะได้ไม่กัดลิ้น นี่เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เราจะเฉาะยังไงเนี่ย ไม่ทำก็ไม่มีกินเด้
มีแท้บ่เอารถมา
หือ
มีแท้ผมมันไปเอา
เอายัง
รถ
อ๋อ คือว่าสิ โอ้ย รอให้พร้อมมันจะมีได้ยังไงช่างใหญ่
เพราะมันตั้งหลักดีๆ ผมลำบาก เพราะมันก็อยู่ในเสา
ถูกรางวัลเหรอ
กิจการนี้ยังเฮ็ด สมควร ต้องคิดก่อนว่า ว่าไป ผมก็ลำบากบ่นะ บ่ได้อยู่ในเสากัน เข้าถึงซุมื้อนี้แม่นเนาะ อยู่
มาชิมจ้ะพี่น้อง ว่าอร่อยไหม หวานดีอยู่ ไม่รู้สับปะรดพันธุ์อะไร หวานดีอยู่จ้ะพี่น้อง สับปะรดกิน อาหารว่าง อย่าให้ออกมาเต็มเลยนะช่างใหญ่นะ แซ่บอยู่หวานหวาน ตำส้มเดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
อ่ะตำพริกแล้วจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงโอ้ยเค็มแล้ว
ไม่เค็มหรอไม่เค็มเลย
ฝีมือช่างใหญ่อ่ะนี่ปลาร้า
ล้าง
นี่ผงนัว
ล้างต้องใส่เยอะนะ
ใส่ทำไรใส่ทำไร ใส่เท่าไหร่อ่ะชูรส
เราเริ่มตาลนั่น
ใส่เท่าไหร่ น้ำตาลนิดนิด น้ำตาลหน่อยหน่อย
ใส่มากชอบมาก
กวากอยู่ใส่ โอ้โหอย่าใส่เยอะฉันกินไม่ได้ อันนี้มะเขือเทศจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป
เอาบ่
บ่ใส่มะกอกเลย
ใส่
ใส่เครื่องครบแล้ว
น้ำใส่เขา
ใส่มะละกอจ้ะพี่น้อง ตามเลย
ครกน้อยไป น้ำน้อยนะ
ชิม ชิมชิมชิม
เออ น้ำใส่แล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ชิมดูว่าฝีมือช่างใหญ่จะแซ่บไหม โรยเม็ดกระถินใส่น้ำจ้ะพี่น้อง โรยเม็ดกระถินด้วยชืด โรยตามด้วยเม็ดกระถิน ส้มตำใส่เม็ดกระถิน อันนี้ต้มมาม่าจ้ะพี่น้อง ต้มมาม่า อันนี้สับปะรด สับปะรด อันนี้ถั่วพู ถั่วพูกินกับส้มตำจ้ะพี่น้อง
ไม่ต้องใส่แล้ว อันนี้มันราดลง
มาจ้าบัดนี้จ้ะพี่น้อง พ่อบ้านคั่วเนื้อพอนะ คั่วเนื้อใส่มะละกอ
โลมาดู
มาได้จ้ะพี่น้องบัดนี้
ถูกผู้แกแนวเลย
กินส้มตำ
เดี๋ยวเราใส่น้ำอีก
ฮะ
ใส่น้ำเพิ่มอีก
สับปะรดจ้ะพี่น้อง ถั่วพูอ่อนๆจ้ะพี่น้อง เมื่อเช้านี้ไม่ได้กินยา เวลากินข้าวถึงคิดเพาะ เบื้องในนี่จะเป็นน้ำถั่วพู กินกับส้มตำ ใส่มะกอกน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มมาม่า เส้นอืดหมดละ น้ำกินอะไร นานกินหลายจนเส้นอืด หิวข้าวอยู่คือกินบ่แซ่บอ่ะ
แซ่บไหม หืม กินแซ่บ
น้องนัดหวานดีอยู่ มื้อนั้นซื้อถั่วต้มเสียดายอยู่ดอก กิน จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ มากินส้มตำกับสับปะรดนำกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ